เดี๋ยวจะมาเลือกหน่วยที่มันอ่อนๆ นะครับผม อันนี้มันจะแก่ ไม่รู้จะ โอ้ อันนี้แก่แล้วครับผม กินไม่ได้แล้ว เป็นนุ่นแล้วครับ โอ้ อันนี้ก็เป็นนุ่นแล้วครับ กินไม่ได้แล้วครับ โอ้ เป็นนุ่นเรียบร้อยครับ ตำไม่ได้ครับ